ร้อยมุกพันฮา
สวัสดีครับเอาละครับตอนนี้ก็จะเป็นคู่ชิงกันแล้วนะครับนี่ครับเอาเพลงใหม่ๆเลยภูมิแพ้กรุงเทพ
ครับ แพ้กรุงเทพนะ
เพลงนี้เขาต้องร้องคู่กับพี่ตั๊กแตนชลดา
ก็คุณก็ร้องเป็นป้านี่ร้องเป็นตั๊กแตน และอีกท่อนหนึ่งก็นี่ร้องเป็นป้านี่ร้องเป็นตั๊กแตนจะไปยากอะไรแล้วก็มาคู่อยู่แล้ว
ไอ้หน้าหยองก็พอได้ดูหน้าน้าเขาหน่อยไหม
ตั๊กแตนเลยเหรอฮะ
นี่ถ้าไม่ถือไม้นี่คนส่งแก๊สเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตกลง
ทางรายการมีตั๊กแตนให้ครับตั๊กแตนชลดา
หมูหยองเคยเห็นตั๊กแตนในทีวีใช่ไหมเคยเจอตัวจริงเขาเปล่าทีวีมันหลอกตาทีวีมันหลอกตา
เชื่อรายการสิ
ไม่ใช่ตั๊กแตนชลดานี่คกหินอ่างศิลา
โอ้โหอย่าไปโกรธอย่าไปโกรธลูกอย่าไปโกรธ
ตั๊กแตนเราขอโทษ
อย่าไปโกรธอย่าไปโกรธขอโทษวันก่อนโกรธเนี่ยวิ่งชนรถบรรทุกคว่ำไปคันนึง น้อง
เอางวงฟาดมันเลยลูก
โอ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยหยุดเงียบเจ้าหน้าที่บอกเจ้าหน้าที่เตรียมปืนเลยนะ ถ้าเลยเขตพบยิงเลยคนละดอกปักปัก ใจเย็นลูกไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะจ๊ะนี่เขาเป็นเงาเสียงเป็นแชมป์เลยเงาเสียงตั๊กแตนชลดาโอ้โหตอนเต้นนี่สะบัดเลย
จริงหรือเปล่า
จริงโอ้โห ได้ไป100 กว่าไลค์โอ้โห
มีแค่
5 ไลค์กดกันแรงกันหน่ำเลยอ่ะคือกดได้กดให้หยุดเนี่ยกดให้หยุดหยุดเถอะ มาดนตรีนะ พอลูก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 
เป็นไงเป็นไง
พอลูก
เป็นไง
พี่ป้างถึงกับทึ่ง ถึงกับทึ่งใช่ไหมพี่ป้างบอกโอ้โหถ้ารู้ว่ามีอย่างนี้ตั๊กแตนก็ตั๊กแตนทำ
พี่กิ๊ก
อะไรฮะ
ถ้าเมื่อกี้บอกน้องอย่าไปเต้นในแม่น้ำนะ
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
ไม่เอาลูก
เปิดเตรียมเลยนะยาสลบเตรียมเลย
ไปเต้นในทะเลนี่เกิดสึนามิเลย
เอาเองยัง
ยังอีก
โอ้ใจเย็นลูกเดี๋ยว
อะไรครับ
บ๊อบบี้ไปไหนอะ
เอามาหลบตั๊กแตนลืม
ลักษณะบ๊อบบี้กลัว โอ้ยอะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวโอเค
หนูเป็นตั๊กแตนให้ทั้งคู่เลยนะ
เขาได้
ผู้หญิงเหมือน
แชมป์ตั๊กแตนนะโอ้โหแบบเสียงเหมือนไหมเมื่อกี้คุณป้าง
เหมือนครับ
เหมือนเลยนะวันหลังตั๊กแตนไม่ว่างเชิญเบาหวิวไปได้เลย
หนูมีเบอร์โทรนะคะ 084
เดี๋ยวอะไร
เรามีผัวแล้วอย่าไปยุ่งกับพี่ป้างเขา
นี่ บอกแล้วอย่าเปิดตัว
ไม่ใช่ผม
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ผมรู้จักกับน้องเขา
อ๋อเหรอ
น้องเขามีแฟนแล้ว
ไหนแฟนเขา
คบมา8 ปี
จริงเหรอ
แฟนเขาไม่เคยห่างเขาไปไหนเลยครับ
จริงป่ะ
จริงครับผมทับซะเป็นอัมพาตเลยทับซะ เป็นอัมพาตเลย
ใจเย็นลูก อย่าโมโหอย่าโมโห
พี่ผมว่ายิงเลย
พี่ป้างครับอาทิตย์หน้าว่างไหม วันนี้เวลาไม่พอแล้วแหละพี่ว่า คงมีเรื่องแน่เลยพี่ว่า
แต่จริงเขาเป็นคนอ้วนที่เอวดีมากเลยนะครับ
เฮ้ย ป้างบอกเขาเป็นคนอ้วนที่เอวดีมากเลย
อยากลองไหมคะอยากลองไหมคะ
อัลบั้มหน้ามีแน่นอนเลย รักเธอคนอ้วนเนี่ย
กิ๊กฮะ
อะไรฮะ
น้องเบาหวิวนี่เขาร้องดีลีลาดีมากผมอยากจะเจอวานจะชื่นชมวานที่ฝึกเขาหน่อยฮะวานเข้ามาไหมฮะ
คนมีช้างใจเย็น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 เอางี้ดีกว่าวันนี้ขอบคุณมากน้องเบาหวิวใช่
ร้องดีมากเลย
ใช่ใช่ทางด้านนู้นเรามีกล้วยอ้อยเตรียมไว้ให้แล้ว
ไม่เป็นไร
มันดุจริง
เดี๋ยวกลับไปฟ้องแม่
ใครไม่รักพี่รัก
ฟ้องแม่เหรอ
ซื้อซีดีให้เดี๋ยวซื้อซีดีให้
ไปฟังไปฟังไงไปฟังลูกไปฟังลูกวันนี้มีอะไรอยากพูดกับพี่ป้างบ้างเปล่าคุยกับพี่ป้างเร็ว
I love you I love you
โอเควันนี้ขอบคุณนะน้องเบาหวิวนะครับขอบคุณครับ มาให้เกียรติมาโชว์กับรายการของเรานะฮะ
ร้อยมุกพันห้า